ไปทางไหนเด้นี่เนาะ โอ้ประตูทางเข้า เนาะ
หาเงินหาทองนี่แหละมาช่วยกันพอได้อยู่เด้ จังนั้นมันยามผ้ายามฝนมาให้บ่มีคนบนสิอยู่
มันบ่แล้วบ่ทั่วแน่เนาะพออิฐบล็อกได้เฉพาะยังยังเหลือจะก้อนนี่ก็สิพออ้อมเบิดอยู่บ่นี่
เออช่วยกัน บ่เลยนี่เท่านี้
ฮะ เหลือแต่ซ้ำนี่บ่
หมดเท่านี้หมดเท่านี้เด้บ่ฮอดวงกบตัวนั้นก็บ่ท่วมดอก
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยปุ้ยถือว่าห่างเหินกันนานพี่น้องเนาะสำหรับทาง บ้านอีหละน้องเบิ้ลอยู่บ้านนาแพกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถือว่านานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียง มาเยี่ยมมายามมาอัปเดตเบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึงเนาะ บ้านเฮือนซานหน้าแป้นไปฮอดใส่กันแล้วว่าซั่นพี่น้อยเนาะ เอฟ ซี ถามมาหลายเลยรอได้พี่น้อย เนาะถือโอกาสดีพี่น้อยเนาะมื้อนี้บ่เสียงมาแต่พลานก็เลยโค้งเข้ามาพี่เนาะ อ่าพอดีมีทางอ้ายใจดีพี่น้อยอยู่ทางฝั่งไทยเฮาพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นให้ทางบ่เสียงนี่ซื้อของฝากของต้อนอ่าแล้วก็มาให้อัปเดตเบิ่งหั่นแหละพี่น้อยเนาะเอาง่ายๆซะพี่น้อย บ้านเฮือนซานเนาะไปฮอดใส่แล้ว อ่าสำหรับทางโมเชียงเนี่ยก่อนหน้าก็ซื้อแต่เสามอบให้แล้วก็บ่มีหยังมาเพิ่มเติมเลยพี่น้อยเนาะ หันหลังกล้องมาพี่น้อยทางไปตู้ อ่า นั่งอยู่เปอยู่เนาะใต้ตารางอ่าดีแต่ว่ามีลม สบายดีแม่
สบายดีลูก
โอ้ยเป็นนี่ไดนะคือนอนคักแท้
<laughs> โดย
<laughs>
นอนอยู่นี่แหละ
เอ อเนาะ ลมเย็นแน่จักหน่อยเนาะ อืมอยู่ใต้ตารางแล้วกับพี่น้อยอ่า เอาเนาะพลบัดนี้พี่น้อยเข้าไปรับไปชมเบิ่งน้ำกันรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เลยพี่น้องเนาะ เดินซานหน้าเป็นหลังเก่าแล้วพี่น้อยบ่คือเก่าแล้วเบิ่งนี่เนาะ อ๋อไปแนวนี้เนาะบาดนี้พี่น้อยไปเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ จากสิบสองต้นกลายเป็นสิบ อ่า สิบห้าบ่พี่น้อย สองเนาะสามสี่สิบห้าต้นบาทนี้ อ่ามีอยู่สี่ห้อง ป้า กำลังเริ่มก่อได้ เนาะ เออพี่น้องป้าเจ้ามียังเพิ่นมั่งลงแต่หึงนะบ่นี่เนาะ โอ้แบ่ก็ย่านนะบัดนี้ ย่านข่อยจับเมื่อเลี้ยงบ่ข่อยบ่เลี้ยงหรอก อ่าเลี้ยงบ่ไหวหรอกแบ่นี่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงดูแลบ่ได้กินผักกินหญ้าเขาเจ้านี่ผู้ดีอีก อืมเลดหนีได้เลยทั้งน่ะ เอาเนาะป้าโจ้เบิ่งซองมึงก่อน
จองก็เป็นตะบึงอยู่เลย
โอ้
ครบแล้วไปหาตุ๊
ไปทางไหนเด้นี่เนาะ โอ้ประตูทางเข้า
หาไปนำ
โอ้โจ้เนาะเอาเดี๋ยวแต่ทางประตูพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีแล้วพอเด้
อ้าวสบายดี
อ บ่อยู่บ่
เพิ่นไปตัดอ้อยเลย
ฮะ
เพิ่นไปตัดอ้อยเจ้า
ไปตัดอ้อย
แม่นแหละ
โอ้ยเนาะ
ไปหาเงินนี่แหละ
เบิ่งเด้อลูกหลานขออนุญาตหนีไม้นี่ หาเงินเนาะ
ไปหาเงินหาทองนี่แหละมาช่วยกันพอได้อยู่เด้ จังนั้นมันยามผ้ายามฝนมาให้บ่มีคนบนสิอยู่
มันบ่แล้วบ่ทั่วแน่เนาะพ่อ
เออช่วยกันเพิ่นช่วยก็จักสิยับเลยเพิ่นแหละเพิ่นแหละเพิ่น
อืม
หมดแล้วก็ เฮ็ดไปนำช่วยนำนะ
อื มเอาก็หาไปน้ำเนาะ
เออหาไปนำพอได้
อันเพิ่นไปไปตัดอ้อยแต่จังโมงพอ
เพิ่นไปนอนไหน
เดือนหลังคุณหมอ
เออ เดือนหลังหมดแล้วเดี๋ยว
ไปนอนด้วยบ่
นอนแล้วพวกทางห้างอันดงบางแงว
อ๋อเขาไปบ้านลุงมึงแง้วพู
พุ่นแล้วทางรถก็พุ่งพุ่นแล้ว
ไปทางลุงพุ่งพุ่นบ่
อืม ทางพุ่งพุ่นแล้ว
อืมไปตัดได้ก็นอนเมาอยู่พุ่นเลย
เมาหมดไปน้ำหมู่เด้ไปหมู่
ไปเบิดบ้านนี่บ่
บ่เฉพาะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนใบชื่อดอก
อืมแต่อันทางน้องเบิ้ลเด้ซะ
น้องเบิ้ลก็ไปน้ำกันเลย
ไปน้ำกันบ่พอ
อืมแม่น
ไอ้บ่อยากไปแล้วจะเข้าโรงเรียน
เออมันแม่พาไปบัดมีผู้อยู่เด้
อ๋อบัดนี้ไปเฮ็ดเวียกแล้วอันลูกก็บ่ได้เรียนซ้ำเนาะ
อืม แล้วมาก็ลง ใกล้สิมาแล้วมือบุญนี่ใกล้ใกล้บุญก็มาดอก
เออเนาะพี่น้องเอ้ย
เขาก็ไปชูดหาเงินนี่แหละ ไปชูดหาเงินมาใช้น้ำเฮ็ดขา
ลมมือลมมันแห้งอะไรลูกมันฝืดลงมันหัก
<coughs> เอาละมั่งลงเลยแหละ
มันแหละกระมั่งลงบ่มั่งได้มันหักปิงวังปิงวัง
อืม
อ๋ออันนี้นั่น
ไป
ลมมาแห้งๆบ่
โดย
แล้วมันหักบ่
โอ้หลังมันไปเลยเขาละมั่งลงมานี่
หลังคาไปบัดนี้จำเป็นก็เลย
เออของนี่ ไม้กลมเลยแปะเนี่ยไม่มอดเห็ดเออมอดเห็ดเลยเด้บานี่
ลื้อลง
มั่งลงอยู่นี่ก่อนว่าจะรอก็ เบิ่งได้เขาก็มันได้อีกอะสิก่อตัวนี้แหละก็ เสียวขึ้นนี่แหละ
อ๋อ
พอได้อยู่ไปน้ำเห็ดไปน้ำแต่ละข้างนี่นั่นดอก
โดย
ยามผลแน่ๆมันสิหัว
อืม มันสิบ่เป็นอยู่ว่ะ
บ่เป็น
คำได้ก่อทำนี่เลยเออ
คันว่าเอาง่ายๆซะคือเฮาก่อขึ้นแล้ว ปิดประตูไว้นี่ถึงบ่ได้สาบบ่ได้หยังเทพื้นสิเฮาก็อยู่ได้เด้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยมันก็ได้เลย
เออยังใครกว่าบ่ได้อ้อมได้เนาะ
<laughs> นี่ อืม
นี่เขาก็ให้เอาแป้นและลูกไอ้ปู
อันนั้น
มั่ง
ถ้าโบกมันน้ำหลังดอกอันนั้นคะแนนได้ได้ได้ปูตัวนี้โอ้
อ่า
แต่จำเงินมัน
อยู่สบายสำสำแล้วแหละ
ปูปูปูพื้นนี่เนาะพ่อเนาะ
อืมปูพื้นแล้วบาดนี้เขามาอยู่นี่บาด
อืม
เอาเครื่องเครื่องคิดเครื่องขาดเขาน้ำมันนี่นะ
บัดยามผลแล้วมันสิบ่มีตัว
โดยโดย
อืม
นี้มันสิหัว
อ้าวสนอป้าจะพ่อพาลูกไปเบิ่งพุ่นแน่
อ้าว
เฮ็ดน้ำกันจะคนมื้อนี่
เดียว
ผู้เดียวมันได้เฮ็ดดิ
เฮ็ดให้ลูกเราเรานั่ง
อืมเฮ็ดสิหมดแล้วเด้
อืมอ่า
<coughs> ยังวงครบหวานก็สิบ่พอดอกวงนี้ สิได้แต่ห้องนี้
โดย
แล้วก็พักแล้วบาดนี้พุ่น
โดยอันน่ะเดี๋ยวลูกหลานถามแน่อันวงกบนี่ก็ ใช้งบของเราซื้อหาเองบ่พอ
บ่งบของเพิ่น
ฮะ
งบของเพิ่นมา
อันทั้ง
เขาให้น้องเอิ้น
งบ งบของเพิ่นเอามาพร้อมนี่เด้หลังคานี่เด้
อ๋อ
อืม
ที่ว่าวงกบนี่บ่
อืมแม่นเพิ่นว่าเพิ่นเหลือตัวนี้แหละเพิ่นซื้อตัวนี้เพิ่มมา วงครบเพิ่มหาฟอง ก็ยังบ่ครบ
เออบัดนี้อันพวกดินบล็อกได้เฉพาะยังยังเหลือจะก้อนนี่ก็สิพออ้อมเบิดอยู่บ่นี่
บ่เลยนี่เท่านี้
ฮะ เหลือแต่ซ้ำนี่บ่
หมดเท่านี้หมดเท่านี้เด้บ่ฮอดวงครบตัวนั้นก็บ่ท่วมดอก
เบิดเท่านี้ก็จบเลยบัดนี้เนาะ
อืมหมดแล้วบาทพุ่นแล้วของหาเงินหาทองได้พุ่นแล้ว
โอ้อันทางพ่อนั่น พ่อสิเฮ็ดให้ลูกอยู่แล้วเนาะแต่ว่า
เออสิเฮ็ดเหล็กก็บ่ฮอได้ทับคานก็บ่ฮอหยุดพุ่นของเพิ่นได้พุ่นแล้วคำเพิ่นได้
เออ เด็กทับคานหยุด เด็กเทคานตัวนี้เนาะ
อืมคำเพิ่นบ่ได้แล้วก็ อยู่ไว้นี่แหละหาตัวหาอีกก่อน
อืมเราไปตัดอ้อยเนาะเพิ่นให้วันนี่ใดเด้นี่เนาะ
มัดนั่นเพื่อนเราว่า มัด พันเจ็ดคือว่าเดี๋ยวนี้
อืมมัดละพันเจ็ด
ทางกองไหนทางกองพร้อมคือว่าบ่ได้สองพันเจ็ดคือว่าเดี๋ยวนี้แหละ ทางกองเหรอนั่นแหละเพิ่นหืนไปเด้เพิ่นอยากได้เงินล่ะ
โดยโดยดืบมาใส่เฮือนชานี่แน่เนาะ
เออพอได้ใช้ทีนี้ มันก็ดินก็สี่ร้อยก็หลายเติบได้
โดย
สี่ร้อยได้ก้อนเลยดิน
อืม
ได้อีกจักเป็นพันเออสิพอมันดอกล่ะ
เอาดินบล็อกนี่ว่าพอ
แม่น
มาเพิ่มอีกพันก้อนนี่แม่น
เอ้ย
น่าจะอ้อมบ่เลยนี่เนาะบัดนี้
อืมเอามาเลยทางขนอกกระไดก็ได้ก่อเลย
และเป็นพวกบงบงกบนี่ได้พอพออยู่บ่
อืมบ่พอเลย
ยังขาดจักพอง
ยังอยู่ คำต้นนั้นก็ใส่ก็ยังอยู่ หนึ่งสอง
ทั้งอันใหญ่อันยังบ่รวมเบิดหั่นแหละ
วงใหญ่วงหนึ่งนี่เด้หนึ่งนี่ สองสามสี่ยังอยู่ห้าปอง
ห้าปอง
อืม
ต่อปองเยี่ยมนี่
ตัวปองเยี่ยมมันจะขึ้นที่นี้
ปองเยี่ยมนี่ขาดจังอันพอสองบ่
ปองปองเยี่ยมนี่ขาดสาม
ขาดสาม
อืมทางเข่าหันตัวหนึ่ง
แล้วบงบงยืนบงปองเดียวหนึ่งเนาะ
อันหนึ่งตัวนี้ระบบนี่
อ่าแล้วก็
สองทางตัวนี้
อ่าประตูใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ตัวนี้สองวงสองสองบาน
โอ้
ปองเยี่ยมแต่ขาดนั่นขาดสาม พอห้องนี้ ผมสิใส่เด้ห้องนั่นก็บ่ใส่มันบ่
วงตัวที่ยังเดือนนี่พ่อนี่สิใช้ตรงนี้เนาะ
เด้บนไม้กาด
อ๋อโดยและห้องน้ำเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ในโตบ่หรือว่าแยกบ่นี่นะ
นู่นแหละโพนแหละทางหัวพุ่นแหละ
อ๋อเฮ็ดอยู่นอกพี่บ่
อืมพุ่นเด้บนของดินนั่นแหละทุบ
อ๋อหม้องอัน
อืม
หม้องเทดินหั่นบ่
อืมที่ทุบตัวนั้นแหละทุบดินน่ะลงแล้วพุด ขึ้นเงินไฟก็สิชุดขึ้นมาว่าสิ แผนนะ ขึ้นมาว่าสิ
โดย
น้ำเฮ็ดแจ๋ๆหั่น <coughs> นี่ก็เล็ก
แต่ว่านี่เนาะเหล็กนี่ยังบ่พอ
ยังเส้นนึงนี่เล็ก
อ๋อ
มันเล็กหกเส้นบ่พอ พอได้แต่คานหลุมก็ไม่บ่พอเลย ยังตัวถึงอีกบาท
เอาง่ายๆซะคานลุ่มนึงยังตัวนี้เนาะแล้วก็ยังอีกคานเทิงอีกเหล็กนี่
อืมถึงอีกแล้วนี่
คานหม้องอันเทอันวงกบเนาะ
อืม อืม
ลูกแก้วเลยบ่ได้ใช้บ่พอ
เพิ่นเพิ่นหาเงินหาทองนี่แล้ว
เอางี้
คำคำบ่มีลูกแก้วก็สิใช้แบบนั้นเอามันผ่อนแน่
โอ้ตัวนั้นมันมันเบิดคันสิเว้าก็มันก็บ่คักปานใดแล้วเนาะ
ลูกแก้วมันแพง เออบ่แหละบ่
อ่ายุงเข้านี่ก็ไม่พี่น้องเอ้ย
หักใส่ไปคือแบบนี้แหละ
อ่าใส่ลูกแก้วไว้คือบ้านหลังนั้นเนาะจังงาม
เออคำว่านี้
อ่าซั่นยังใครอยู่เด้
แก้วสิใช้แบบใดแบบใดก็เออเพิ่นมาแล้วก็ติดดอก
คือว่าแหน่เว้า คันเว้าเรื่องงบเรื่องเงินนี่มันยากเนาะ
เนี่ย เออเพิ่นทับตัวนั้นแล้วก็เบิ่งแล้วว่าเพิ่นสิใช้แบบใดจะก่อไปได้เด้
อืม
ยันว่าเพิ่นเอาแก้วมาใส่ก็ก่อไปก็ผิดอีกแล้ว
อืม มีมีมีแต่อันเอาไว้ก่อนเนาะเจ้าก็ออมมาพิ
แก้ว อืมถอก
อ่าถึงเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็น
ถ้ามีเหล็กก็ถอกคานไว้
อ่าทั้งครอบครัวทั้งอีหล่าน้องเบิ้นอีกเทื่อหนึ่งก็ อ่าถ้าเฮา
เอ้ยก็กจะโท
เอ่อถ้าว่าเฮาลงมือเฮาลงมือไปแล้วนี่มันมันมาแก้ยากเนาะพ่อเนาะ
โมทนา ยากแล้วสิก่อไปเลยเด้บัดเพิ่นว่าใส่แบบนั้นเด้อเพิ่นว่าเอาเจ้าสิเจาะอีกได้บัด นี่ก่อแบบนี้ไปแล้วสิใส่หยัง แก้วบ่หรือใส่หยังแล้วก็ ทับวงกบแล้วก็ติดแก้วไปเลย
โดย
ก่อขึ้นเลยบัดพุ่งปั๊บ
คันว่างบมาปั๊บนี่แม่นบ่ได้หึงได้นี่เนาะพ่อเนาะเฮ็ดนี่
หมดแล้วผู้เดียวเฮ็ดกันถึงยังนี่นี่หาก็
อันบ่อันพอเฮ็ดอันนี้นี่จากนี่ไปฮอดนี่จักมื้อนี่
สามมื้อบัดนี้นี่ก่อ <coughs> ได้ใช้ก่อตั้งวงกบนี่ก็สามมื้อ
สามมื้อบ่จากมานี่
จากวงกบไปฮอดแจนสามมื้อสามมื้อนี่
เฮ็ด เฮ็ดผู้เดียวบ่
ผู้เดียวนี่ขอเฮ็ด เฮ็ดกับหมู่มันมัน หมู่แบบมัน หมู่จะได้เงินง่ายว่าซั่น
อยากขอค่าแรงสูงแน่เนาะ
แม่นแหละมันบ่เป็นเฮ็ด
อ่ากำหนึ่งมาเฮาว่าบ่มีเงินจ้างแน่เนาะ
บ่มีแหล้วมันไล่หมู่อีกเด้บัดเพิ่น
เอ่อได้ค่าเสียค่าจ้างอีก
เพิ่นช่วยกับเพิ่นสิ จ้างแต่ตัวนี้แหละตัวมันหนักแลตัวเทิงนี้
เอ่อสุดหลังคานี้เนาะที่ผ่านมานี้
<coughs> อืม <coughs> เพิ่นจ้างบัดนี้ก็บัดนี้แหละก็เองคอยก็ บ้านนี่ก็ฮอดแต่ด้านนี้มันนี่ชุด ตอนแรกตั้งไว้ตัวนี้
ค่อยไปเนาะมันตัวนี้ตั้งตัวนี้บัดนี้เนาะ
อืมตอนแรกตั้งตัวนี้ ตั้งกับหมดแล้ว อยู่แล้วบาด
โดยโดย
อืมเป็นแรงเงินทองไปแล้วหาไปนำ
อ่าเนาะพี่น้องเอาถือว่าหอบลูกหอบเต้าเนาะไปตัดอ้อยนอนอยู่พุ่นเลย
นอนบ่แล้วเอาข้าวเอาน้ำไป
อ่าโธ่ อ่ามาหรือว่าสิได้ยินเสียงนะโอ้ยบ่เชียงเอ้ยสิว่าสิได้ยินแบบสิได้ อ่ามาหรือสะม้อยบาดนี้ <laughs> เออ
เออมาก็บ่เว้าแล้วก็มาแล้วโอ้ยโอ้ยว่าเชื่อให้เหิงเติบแล้วว่าแล้วนี่
เออ บ่เสียงเอ้ยคอยเฮ็ดนี่แหละเบิ่งแน่นี่สิว่าได้เนาะ <laughs> อันนี้น่ะลมพัดมานี่เนาะ
เอ้ย <laughs> เออล้มแล้วพากันมั่งเลยแหละ
ได้ลื้อลงมาเลย
อืมเฮ้ยลงมาเลย
เออ
ก่อตัวนี้ได้แหละเออบาดว่าสิสิยกไปขึ้นมาพี่แล้วบาด
อืม
แต่บิดคงไปก่อเด้ ก่อตีนมาแล้วเลยเด้อทับวงกบไป
โดย คันว่าก่อปิดเฉพาะตัวนี้แล้วเราบ่ทราบแล้วเรา
อืมบ่ทราบเลยนะ
เอาตั้งวงกบเนาะสมมุติถ้ายังบ่มีบานประตูก็เราหาแพยางมาปิดไว้กันเนาะ
โอ้ยสังกะสีขาดมันนี่แหละนี่ๆๆสังกะสีเอออัดๆๆๆๆแล้วเออฝนก็บ่เข้าแล้วบาด
เออ สังกะสีขาดปิด อ่าปองเยี่ยมไว้เนาะ อืมปิดไว้นะ
ดังฟืนดังไฟก็ ยามนั้นให้
เทพื้นเนาะ
อืมให้เขาเอารถ
แล้วจังมานอน
ให้เขาเอารถไถคูนคูนจักหน่อยแล้วก็ดังบนดังไฟอยู่หั่นก็ได้
ดังไฟอยู่แถวนี้แหละเนาะอยู่เฮ็ดกินแถวนี้แหละ
เออแถวนั้นถา อืมคูนน่ะเต็มแล้วก็
อ่าโดยโดย
ประตูปิดอัดแบ้อัดหยังไว้ยันแบ้มาก็เว้นบัดเขาหนีเนาะ
อืมเฮ็ดนี่
ให้ออก
เราก็อยากไล่อยากมีเนาะไปบุกไปเลยบาดนี่
บุกไปเลยแหละเพิ่น
เออหอบกระบุงกระตาลูกก็ฮอดบ่ได้เฮียน
เอาแต่เพิ่น บ่แหละไปเลยเพิ่น
<laughs>
เพิ่นมาพุ่นแหล้ว
เอออันเพิ่นว่าสิมามื้อใดพอ
มา เนี่ยใกล้บุญนี่แหละนี่บุญก็กระหม่อมาเลยเด้นี่
ฮะบุญหยังน่ะ
บุญพระป่ามาแต่เวียง
บุญผาป่า
แม่
เอ้าสั่งว่าแท้อยู่ในบ้านนี่บ่
เนื้อมามาบ้านนี่เด้สิเข้ามาบ้านนี่สิมาแล้วเมื่อบุญนี่กัน
อ๋อ
สักคำเลยนี่ เจ็ดแล้วบ่เออของมือสิบวันมือสิบมือสิบสอง
สิบสองค่ำ
อืมบุญมาฮอดนี่สิบสองใกล้สิมาแล้วแหละนี่
โอ้คันสิว่าก็ใกล้สิเพ่งเนาะ
อืมใกล้สิเพ่งนี่แหละ
ใกล้สิเพ่งเดือนสามอ๋อเพิ่นสิมาทอดอยู่บ้านนี่บ่พอ
แม่นแหละ
โอ
คนคน้
มาแต่เวียงนี่
คนอยู่แต่เวียง
คันผาป่ามาแต่เวียงนี่ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย
ใหญ่แล้วนี่ก็เพิ่นก็ว่าจักเท่าไรจน
ป่าสามัคคีเนาะ
เวียงไหนสิมาเพิ่นนี่ก็ดี
อืม
คนละบ้านนี่เด้ไปอยู่พุ่นเด้
โดยมีมีหมอลำบ่พอ
บ่มีแต่วงอันนั้นเขาหั้นแหละมีแต่วง
แบบดนตรีธรรมดานี่บ่
อืมดนตรีวงใหญ่วงหยังเขานี่แหละ
อ๋อนึกว่ามีพวกหมอลำวงนี้อัน
บ่บ่มีบ่มีแต่นั้น
บ่ได้มีบ่น้ำเรื่องน้ำหยังนะ
อืม บ่บ่มีมีแต่วง ดนตรีเขานี่แหละ
เออวงดนตรีแบบบ้านเมืองเฮานี่แหละเนาะพอได้อัน
อืม อืมเขาว่าสิสองวงใหญ่แล้วสองวงบ่ได้ว่ะ
โอ้
ยินว่าที่สองวงบ่ได้สิเข้ามาเฮ็ดมาลง
ห่วยเอาสาวพี่น้อยบ่แน่ได้ซะเนาะถึงเทื่อ อ่าใกล้ฮอดมื้อวันเวลานี่อยากมาเบิ่งคือกันแหน่บ่เชียงกะ
เอากลับมาคำมาเนี่ย
อ่า สิบสองนี่มื้อทอดแม่นบ่พอ
มือสองมือมาฮอดแล้ว
วันที่สิบเอ็ดนี่มื้อรองแม่นบ่
อืมสิบมือสิบเอ็ดค่ำ
สิบเอ็ดค่ำนี่มื้ออันสิเพิ่งสิเทียนเนาะ
อืม แม่นเลยสิบสองแล้วแม่นมาฮอดพี่แล้วเด้
หรือว่า สิบสองนี่แม่นมื้อทอดเด้อนะนี่เนาะ
อืมบ่มือมาฮอด
มื้อมาฮอด
มือมาฮอดสมมุติสิบสองคือมื้อนี้มาฮอดแล้วบัดนี้
สิบสาม
อืมสิบสามเลยเลิกกัน
สิบสามนี่ทอดบ่
อืมแม่นอืม
อืม
สิบสองค่ำสิบสองค่ำสิบสามแล้วแม่นก็
เดี๋ยวเอางี้อัน คนอยู่ในบ้านนี่เพิ่นอยู่พุทธเนาะอยู่เวียงพุทธ
อืมเพิ่นไปแต่โอ้ยจักเท่าใดปีแล้ว
บัดนี้เพิ่นพอได้พออย่างนั้นก็เลยตั้งต้นผ้าป่าสามัคคีแล้วมาทอดอยู่บ้าน
อืมเพิ่นมาสร้าง แม่นแหละมาสร้างเพิ่นสิสร้างหอกองบาดนี้
เนาะพี่น้องสาธุบุญนาบุญนำเนาะ
อ่า เพิ่นสิสร้างหอกองบาดนี้
อ่า
นี่นั่นดอกเพิ่นเว้านะนั่นแหละ
ก็ถือว่าเพิ่น
จัดกันอยู่เด้เช้านี่ก็จัดกันอ่า ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดครบเฮ็ดกินเฮ็ดในนั่นเฮ็ดในนี่เด้จัด
เออต้องจัดต้องจัดแจงเป็นหน่วยเป็นอย่างอยู่แล้วเพราะต้อนรับแขกคน
เป็นแล้ว แม่นได้หับแขกหับหยังเด้จัด
อ่ารับแขกรับหยัง
ผู้พ่อนี่ก็ถือเฮ็ดกินนี่
อืม
อืม
โอ้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะทางพ่อกันเนาะ
อืมถือเฮ็ดกินบัดโจอื่นนี่ก็ถือแนวใหม่อีกนั่นนะ
โดย
อืมบ่ซั่นย้านมันบ่รอดเด้คนมันหลายเมืองหลายบ้าน
เอาซะเนาะ
หลายแขวง
ดูแลนำกัน อ่าถูกเอามาต่อทางบ้านเฮือนช้านี่อีกก้อนซะเนาะ
จ้า
มาเพิ่มเป็นสิบห้าเป็นว่าพอวันนี้นะ
เท่าใด
เสานี่
แม่นแม่นเพิ่มเช้าหนึ่ง
ฮะ
มาเพิ่ม
เพราะว่าต่อต่อข้างหน้าหน่อยเนาะ
มันเออแต่แต่ตะกี้เพิ่นเอามาสองบาทมันโยดเด้มันยาน
มันบ่ได้เลยเนาะ
มันบ่ได้เพราะว่าลบเอาอีกมา
อืม
พากันโยค้ำไว้
โอ้ย
เล็กก็ยังบ่ดบบ่เล็บดอกบ่ซั่นบ่ได้มันอ่อน
อื
อืม
ม โดยโดยเอาเนาะก็
ใช่
อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยรูปร่าง เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละเนาะ
เออ
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี โอ้หลายอ่าให้เขามาเบิ่งแน่ว่าซั่น เขามาก็อย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออเบิ่งวันอยู่บ่นอน
หม่องที่ส้นที่นอน
<laughs>
อ่าไปตามลมแล้วเจ้าของก็บ่อยู่อีก
เออ เป็นตาหัวมันเด้อ
ไปตัดอ้อย
<laughs> เป็นตาหัว
อ่าไปตัดอ้อยนี่ แต่หึงนะบ่พอเขาลืมถามเอง นั่นเราไปตัดนะ
อืมมันสิบปลายมือแล้วนี่สิบปลายมืออืมสิบปลายมือแล้วได้แล้ว
สิปลายมือแล้วเนาะ ไปสิปลายมือแล้วพี่น้อง
อืมสิบปลายมือแล้วจักสิได้ส่ำใดดอกมือ
อยู่บ้านดงมักแง้วเนาะ
แม่นเลยทางรถกระพุ้งนี่เด้
เขตบ้านลงพุง
ลงพุง
แม่นนะแถวนี้มีแต่ปลูกอ้อยสวนใหญ่เลยแถวนี้
อืมอ้อยเขาแพ้นี่แล้ว
อ่า เขตทั้งนี้
อืม เขาว่าไปบ้านนี่นะบ้านโนนสูงโนนสูงกว่าแล้ว
อืม
นี่แล้ว
โดยโดยครับวันนี้ทางอันที่พ่อสิเฮ็ดดำเนินการในในตอนนี้เนี่ย เบิดจากดินบล็อกก็แม่นโจ๊ะบัดนี้เนาะ
อยู่แล้วบัดอยู่
อยู่คิงนิ่งเนาะ
อยู่นิ่งแล้วบัด
เออดินบล็อกนี่ก็เรือบ่กี่ก้อนเองอันนี้เนาะเฮ็ด
ไอ้เจ้า
จะว่าเฮ็ดอัน
เหลือ
ต่อตั้งวงกบตัวนี้ก็บ่แล้วให้มันแน่นเนาะ
บ่แล้วบ่พอดอก
บ่พอเนาะ
ก็พอดีสิตั้ง
สองสี่หกแปดสิบสองสี่หก
ทางมา
สิบแปดเศร้าเหลือเศร้าสามก้อน อ่าเศร้าสามก้อนแผงหนึงนี่ก็บ่พอนี่ได้แต่แผงเดียวนึงนี่เนาะ
อืม
ตั้งก็บ่อยู่ซับ
หักแล้วตั้งไปแล้วขึ้นแล้วบาดเก็บจำนวนแล้วใส่กับมันหน่อยก็ยังหน่อย
เก็บตัวมันแตกมันหยังใช่บ่พอ
เออแม่นละโตกระลุดกระเด็ดมันนั้นแล้วใส่กับมันยังน้อยอ่ะ
เออ
เก็บน้ำมันแล้วใส่
โอ้เนาะเอาเจ้าก็ถือว่าดีเนาะเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเนาะ
เออเฮ็ดนะเองบ่มีเวียกแต่ก่อนก็เฮ็ดเรือนหลังนี้
อ๋อ
เรือนหลังนั้นแล้วเลยยังบ่แล้วเด้ยังบานบาดนี่
อันนี้ก็คือว่าอันเจ้าก็เป็นคนเฮ็ดเบิดหลังได้หลังนี้ก็เนาะ
แม่นเฮ็ดบ่ได้มือเล็กมือน้อยไปสิเลย
อันนี้ก็เฮือนเฮือนลูกเนาะผู้นี้ก็
ลูกลูกอยู่สวรรค์
เฮือนลูกเต้า
โบก
ถือว่าเราเป็นคนเฮ็ดให้เบิดเลย
เฮ็ดมือเล็กมือน้อย
อ้าเท่าเนาะ อืม เอาเอาซะพี่น้องเอ้ย
คำว่าดิน ยังหลายนี่บ่หึงดอกก่อน
ดินบล็อกมาเนาะดินบล็อกปูนเล็กเนาะ
อืม ทับนี่ก็ทับอันนั้นปึ๊บแล้วก็ ก่อไปก่อไปเลย
อืม
ทับวงกบนี่ก็สองมือ
โดย
พอดีมันเล็กคำว่าฉันแล้วเลย ทับทะลุนู่นเลย
อืมเป็ดขาดอุปกรณ์มันก็เลยแบบเฮาเลยบ่ค่อยเร่งบ่ได้เนาะยังค่อยๆเฮ็ดค่อยไป
อืมคอยเห็นนี่แหละทำเฮ็ดกับหมู่หมู่พร้าว
หมูเผาเนี่ยกับหนึ่งมามันคล้ายๆว่ามันก็จ้างอันนี้เนาะ
อืม เออมันมันบ่เอาเรื่องเงินมันว่าเท่าไรมันมาถามนั่นน่ะนะ
อืม เว้าเรื่องเงินเอาเด้เนาะ
อืมอันนี้ เฮ็ดเฮ็ดไปนี่ เฮ็ดไป
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอาซะเนาะมารอบหน้าพุ่นแหละจังสิได้พบเจอทางเจ้าของเพิ่นซะ
เออก็มองกาย
อ่ามารอบนี้
คำมาว่ากายทิ้งนี่พบแล้วบ้านนี่
พ่อ อืม
เพราะนั้นไปใช้ดอกเพิ่นมา
ดีแต่ว่าพ่อทางประตูเนาะ
เพิ่นมามือบุญเลย
อืม อ่า
อัดเอาไว้ให้เพิ่นเลยจัน
เป็นมาเป็นหยังนี่ก็บ่อยู่จักโตเลยอีเนาะ
พุ่นแล้วอยู่นำพ่อแต่นา
อ๋อไปหน้าพุ่นบ่
อืมแมลงก็ไปเกลือเลยทั้งหมูทั้ง
อืม
นั้น
โดยโดย
เกลือเข่าก็ยังอยู่แต่นาพุ่นแล้ว
เอาซะโอเคเด้อพอเด้อเดี๋ยว
จ้าจ้าจ้า
อ่าอันเพิ่นสิมามื้อวันนี้เนาะอีกบ่กี่มื้อเองพี่น้องเอ้ยวันที่สิบเอ็ด สิบสองนี่
มื้อสิบสองค่ำ
อ่าสิบสองค่ำเนาะ
บุญ อืมคือ
โดย
นอนกับเพิ่นก็มาแน่เลย
อ่าเอาซะเดี๋ยวเฮาสิอันเอาเข้ามามอบไว้ให้ทางพ่อแหละเอาดูแลไว้ให้เพิ่นนี่เด้อ
เออหับไว้ไว้แล้วนี่ลูกมันพอสิเอาเมื่อเมื่อไว้พุธ
มาไว้เฮือนเพิ่นมาจังมาให้เนาะพ่อเนาะ
อืมพอสิเอาเมื่อดอกมาแล้ว
โดยโดยอ่ะถ้าแป๊บนึงนะพ่อเด้อ
จ้าจ้าจ้า จ้า
อืมเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้ายว่าเนี่ยเนาะต่างคนต่างนานๆที่เข้ามารถ อืมไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราก็เนาะ
ไปหาเงินหาทองนี่แหล้วหาเงินมาช่วยเฮ็ดเฮือน
โอ้ย หาเงินหาคำพอได้ เพื่อนเฮ็ดชานเนาะ
อืมพอได้เพิ่มเพิ่น
อืมเอาซะเด้อพอเด้อ
เจ้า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 
อ่า ข้าวซื้อมาให้เพิ่น
เจ้าเจ้า
อ่าสองถุงเด้อพอเด้อ
เจ้าเจ้า
อ่าข้าวเหนียวบัดเพิ่นมาเพิ่นแหละจังบอกในเด้อว่าเฮามามอบให้เด้อ
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ยแล้วก็ อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่า อ่าซื้อสิ้นหมูมาให้ทางน้องเบิ้ลนี่เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าซื้อมาแล้ว
อืม
บ่มีหมูบัดนี้
อืม โน่
ก็เลยจัดเป็นเนื้องัวเลย
เจ้าเจ้า
อ่าโลนึงเนาะโลละแสนซาว
อืมอืม แม่นเลย
อ่ามาเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ซ้ำรถ
เพิ่นก็ไปหาเงินหาทองนี่แหละมาต่อกันเถอะ
เออ เอาบ่เป็นหยังมีแต่ว่าให้ทางประตู
อ่า เจ้า
เอาเอาไว้กินนี่แหละเฮ็ดกินดูเด้อพ่อเด้อ
เออสิเมื่อใส่ตู้เย็นไว้เฮือนพุ่นแหล้วข้าวก็สิเมื่อพุ่นเออข้าวสิเมื่อพุ่นแหล้ว
อ่านั่นแหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกิน เออเอาไว้นี่มันก็นั่นเด้อเนาะบ่มีคนนอนเนาะ
มันคนบ่อยู่เด้เท่าเครื่องเพิ่นไว้นี่แหละ
โดย
นี่
โดยโดยอาสาพ่อเนาะเอาอันนี้
มื้อ เจ้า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 
อ่าคันว่านั่นมันยังอันนั้นอยู่ดอกยังสดๆอยู่ดอกเฮาซื้อมานี่
อืมเจ้าเจ้าเจ้า
อ่าชิ้นงัว
อืม
เนื้อสดๆยังใหม่ๆอยู่เลย
อ๋อ อืม
เนาะ
เอาอืม
เอาเอาสำหรับเพิ่นมาฝากบอกหน่อยเด้อพ่อเด้อ
อยู่ดีมีแรง แล้ว
เออว่าบ่เชียงมาหาพอดีทางผู้ใหญ่เนาะ
แม่น
ให้มาเยี่ยมมายามทาง เอฟ ซี นี่แหละมาอัปเดตเบิ่งบ้านเฮือนซาน
อ๋อ อ๋อก็เฮ็ดอยู่บัดนี้นี่แต่ละมื้อก็เฮ็ดคอยเฮ็ดไปนี่แหละ
โดย
อ่าหากสิหมดมื้อหมดแล้วบัดนี้มื้ออื่นก็อยู่แล้วมื้ออื่นนี่
อ่ามันบ่มีเด้เด้เนาะเบิดได้ดินบล็อกบ่มีเด้
อืมมีแต่ปัดไม้ปัดตอกไว้ท่อนเป็นบ่อนแล้วก็ พุ่นแหล้วมาอีกพุ่นแหล้ว
โดยโดย
เบิ่งเพิ่นมาทางมาไปแล้วได้ส่ำใดสิลงไปซื้อให้
จังว่ากันเนาะรายยอดเท่าใดเพิ่นไปหาตัดอ้อยเนาะ
อืม อืม ปูนอืมปูนนี่ก็ลงไปแก่เอาเองใช้รถไถสี่ชอบ
อ่า
เอาบ่มาหลายปูนก่อมันช้ามันบ่หมด
โดย เอาซะโอเคแล้วจะพอเด้อลูกหลานเดินทางก่อนได้บัดนี้เด้อ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าสาธุ
โดย อันมีแต่เฮาจะให้พังพอผากอวยพรอวยชัยให้ทางงานผู้ใหญ่เพิ่นแน่ อ่าที่ก่อนหน้าก็เฮาก็เข้ามาเรื่อยอยู่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นอ่าว่าทางดินบล็อกนี่ก็แม่นนำบ่สันติก่อไปแล้วหั่นแหละ
อ้าว จ้าจ้าจ้า แม่น
อ่าทางผู้ใหญ่ทางอ้ายใจดีอยู่ทางเชียงราย
จ้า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 โอ้
เนาะอ่ะ พออันรบกวนอันฝากอวยพรอวยชัยให้เพิ่นแหน่เด
อ่าขออ้ยู่ดีมีแรงเด้อผู้ใหญ่เอ้ยใจดีอ้าวขอขอบคุณอยู่ดีมีแรงแก่ลูกแก่หลาน
อเป็นตัวแทนเนาะ โดย
อืม
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงเนาะทาง
จ้า อืมอืม
อ่าทางพ่อเพิ่นนี่ก็เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคนเดียว
อืมเพื่อกัน คนเดียวเฮ็ดคนเดียวนี่แหล้ว
โดยๆเอาสสบายดีเด้อพ่อเด้อ
อ่า เจ้าสบายดี
โดยอ่ะเบิ่งเด้อโทษเด้อเฮาขอไม้แหน่
จ้าจ้าจ้า
เอออ่ะมานี่เนาะ ว้าวพี่น้องเอ้ย อ่ โอ้ยก็ถือว่า เอาพี่น้องเนาะ นี่แหละที่โซนที่เศร้าแล้ว อันนี้ฝนตกมานี่หัวแน่นอนพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ดอกนี่น่ะเนาะแค่ยามแล้งซื่อๆอ่าก็เลยอยากมองตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยอย่างน้อยๆก็หรือว่าอ่าอย่างหลายก็อยากให้ก่อขึ้น กับ เทพื้นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เราย้ายขึ้นไป อ่าเป็นประตูนี่ก็หา สังกะสีมาปิดกั้นก็ได้คันบ่มีบานก็เนาะ สังกะสีเก่าก็มีหลายอยู่ เอาเนาะก็ถือว่าในหลักๆในตอนนี้นี่ต้องการแค่ปูนแห่ทราย อ่าดินบล็อกกับเหล็กแค่นั้นนะพี่น้องเรื่องสร้างนี่ทั้งพ่อเพิ่นเฮ็ดเองหรือว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยทั้งพี่ทั้งน้องเนาะว่าอยากให้เราเท่าไหร่เพิ่นบ่ได้ซีเรียสหรอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากซอยลูกอันนี้ก็เนาะ อ่าเขาเฮ็ดค่อยไปแล้วก็นี่แหละ อ่าดีแต่ว่ามาบ่เสียงนี่ยังพ่อเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อืมทั้ง แม่กับลูกนี่บ่อยู่ไปตัดอ้อยได้ สิบกว่ามื้อแล้วว่าซั่น อ้าชุเนาะ น้ำเรายังออกดีบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งให้ งมมันก่อน โอ้โอเคอยู่เนาะ อืมเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย พูดละรอบหน้ารอบในจังว่ากันบัดนี้เนาะบ่เสียงสิเข้ามาพี่น้องเอ้ย เอามารอบนี้กับบ่เสียงซื้อข้าวสาร กับ อ่าเนื้องัวพี่น้องเนาะโลนึงกับข้าวสารสองถุงพี่น้องว่าสิมามอบให้ทาง แม่น้องเบิ้ลแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะทางอีหลานน้องเบิ้ลไปเพิ่นแหละพี่น้องหอบลูกหอบเต้าไป อืมเนาะเอามีแต่ว่าเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยฝาก เป็นรอบหน้าเนาะอ่าจังใดก็สุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องหรือว่าท่านใจบุญทุกคนพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชมนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าถ้ามีประจิตปัจจัย ที่มองเห็นทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะซอยกันคนละเด็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ย อ่าอยากให้เราพอได้ที่ส้นที่เช้าดื้อตัวนี้ออกขึ้นไปนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเนาะบ่เสียงกับพี่น้องเอ้ย อ่าในนามสะพานบุญอ่าในทีมงานอีกคนหนึ่งพี่น้องเนาะ เอาอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะพร้อมด้วยทางผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าทางพี่ใจดีเนาะที่ได้มอบหมายทางผู้เชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะ อ่าจังใดก็ขอให้พี่เด้อเนาะภายในครอบครัว อ่าจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่าพี่สิเฮ็ดธุรกิจการงานก็ขอให้ราบให้รื่นให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยเด้อเนาะพร้อมด้วย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสู่คนเนาะเอาผู้เสียงไปก่อนพี่น้องเนาะไว้มาต่อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนสบายดี